ก็สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนน้ำปลากัดที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับทุกคน ก่อนนี้ก็จะเป็นปลากัดปลาสองน้ำนะครับ ผมมีอยู่หกตัวนี่ตัวหนึ่ง นั่นก็นี่ สวยๆครับผมปลากัดสองน้ำนะครับผม ก็ ยากนะครับผมกว่าจะได้มา สักตัวนะครับผม หนามปาล์มเทงกระจายนะครับทุกคน
สวยไหม
นี่ก็นี่ก็เป็นลูกปลาที่ว่าผมเพาะเองนะครับ
เธอว่าตามฉัน
โตแล้วครับทุกคนนี่
อะไร ดูไม่ได้ว่าตามดูเราของแม่แล้วก็มาเขียนเอง
นี่
หัวฉันไม่รองเท้าแบบ
สวยๆครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับเปลี่ยนน้ำเสร็จนะครับทุกคนว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับ
มึงจะมารถไฟหรือมารถอะไร
ไซส์สวยๆเลยนะครับทุกคน
ไปรถทัวร์
นี่ครับ
อื้อหือ รถทัวร์รถไฟเหมือนกันนะเคน
นี่ครับ เป็นปลาที่เพาะเองนะครับทุกคน
ว่ารถทัวร์รถไฟเหมือนกัน
สวยนะครับ
เจอแล้ว
รถไฟเฉยๆอ่ะ
สวยมาก นี่ ก็มารอดูตอนเปลี่ยนน้ำเสร็จกันนะครับทุกคนว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับผมนี่
แล้วมาทันไหมพรุ่งนี้อ่ะ
ก็เปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ครับผม ก็เดี๋ยวคืนนี้จะถ่ายให้ดูกันนะครับผมตอนเข้าสีว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นี่คือปลากัดสองน้ำครับทุกคน นี่เดี๋ยวมาดูตอนเข้าสีกันนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ราคาห้าสิบบาทนะครับผมค่าจัดส่งห้าสิบบาทราคาเบาๆนะครับทุกคนคุ้มค่ากับราคาแน่นอนครับ